โอเคได้ โอ้ยผมแบบดำ <laughs> ไม่ไม่ต้องเปิดไฟหรอกมั้ง ไม่รู้สึกเอ้ยเนี่ยใช้คำพูด
ไม่รู้สึก
ไม่รู้รู้สึก
แต่เรารู้สึกนะ
เริ่มมาก็เลยสวัสดีครับอายอเซโอ
안녕하세요 저는 넷입니다
อายอเซโอชอนเจม ครับผม
อืม
แป๊บนึงเดี๋ยวรอคนเข้ามาก่อนเอ้ยติวเตอร์มาดูติวเตอร์ไม่ขับรถหรอ
ไปไหนอ่ะ
ตอนนี้เราจะไปไหนกันครับพี่เนท
ก็ขับชมเมืองครับผมเพราะว่านานๆทีจะได้อยู่ด้วยกัน
เราจะเมือง
ก็เลยพาน้องเจมส์มาเผชิญรถติดหน่อยเลย
ไอ้เราไปกินข้าวไง
จริงวะเนี่ย
ใช่เราไปกินกินข้าวเดี๋ยวผมเลี้ยงให้หมดเลย
เลี้ยงว่าคุณเลี้ยงว่า เมื่อไหร่ผมจะเลี้ยงผมเนี่ยหิวข้าวแล้วเนี่ย
เอานาฬิกาไป
อยากกินส้มตำอ่ะ
เอานาฬิกาไปขายที่ให้ไป
ไม่เอาไม่ขายหรอกมีเรือนเดียวจะขายได้ไงล่ะครับทุกคน ขายก็ไม่มีใส่ครับ
อันยองเอ้าคุณสิทธิโชคเฮ้ยทำไมวันนี้แบบดูมันดีมากันหมดเลย
เออสงสัยโดมินิกคิดถึงพวกเราไหมครับเนี่ย
ใช
แต่เราคิดถึงโดมินิกนะ
่ อุ้ย
แต่คิดถึง คนพิเศษมากกว่า
ก็คือ
P option
วันนี้
ดีดอะไรแนวเนี้ย
โอ้แต่วันนี้คือ energy หมดเพราะว่าเราเพิ่งไปถ่ายงานมาวันนี้
อะไรอะครับ
พูดได้เหรอ
ไม่ได้นะอย่ามาหลอกถามกันนะ
สวัสดีครับทุกคน โอ้นี่คือแบบเราไม่ได้ไลฟ์คู่กันนานมาก
ใช่แล้วเพราะคุณ ไม่ว่างเราไม่ว่างเนาะ
ไม่เพราะคุณเที่ยวบ่อย
ไม่ผมว่างเสมอ
เออาเออาก็ไปทำบุญเออาเออาก็ไปแบบโผล่ทะเลเออาเอก็ไปเยอะ
ผมว่างเสมอ ผมว่างเสมอผมอยากไปลาดแถวลาดพร้าวเลยนะแต่ไปเซ็นทรัลลาดพร้าว
เที่ยวแล้ว
อยากไปเซ็นทรัลลาดพร้าววู้ฮ่า
เออเฮ้ยแต่เดี๋ยวนี้เซ็นทรัลลาดพร้าวมีของกินเยอะ
จริงเปล่า
ไม่ไม่ไม่จริงหรอกเมื่อไหร่ร้านอั้งก็จะไปลงอ่ะไว้ระวังนะ
ฮะ ก็ ไม่เอาเดี๋ยวไปลองเอาคนมากินบ่อย
โอ้ย นี่นะครับ อุ้ยนี่ได้แต่งหน้าปะปะเนี่ย
หน้าสดนะ โอเคไม่ต้องพูดนะครับ หนาวอ่ะ มาหน่อยได้ไหมอ่ะ
รถไปแล้ว โอ้โห เมื่อกี้ขนลุกเลย
หนาวจังเลย
นะครับเดี๋ยวต่อจากนี้ทุกคนจะเห็นแค่หน้าเจมส์นะครับผม
ไม่เอาอยากอยากรถติดแล้ว
โอ้แต่เมื่อกี้คือสุดจริงเนี่ย
เวอร์เวอร์เวอร์โดนดุอีกแล้วอ่ะแต่ดีนะเพราะว่าถ้าขับขับขับรถคนเดียวไม่มีคนดุ
เนสสายแปด เรียบร้อยเลยเมื่อกี้เจมส์ เจมส์เจมส์มาหาพี่บนทางด่วนเลย
โอ้โห โอ้โห
ผมก็จะนั่งวินมอไซค์มา
น้ำตาจะไหล น้ำตาจะไหลอ่ะ
ถ้าเมื่อถ้าเมื่อกี้คือได้มาเอ้ยตอนนี้มันกี่โมงแล้วนะ
ไม่บอกหรอก ทำไมอ่ะ ห้าโมงครึ่งครับ
ห้าโมงครึ่งอ๋อจะเป็นช่วงเวลา
รถติด
ใช่คนก็จะ
แต่ดีชอบรถติด
เพราะว่า
จะได้ คุยกับทุกคนได้ไงครับ หนาว
อุ้ยเจ็บนะ
ฮะ
อุ้ยเจ็บนะเนี่ย
เจ็บเหมือนกันจับ
เจ็บป่ะพี่
หนาวอ่ะขอจับมือหน่อย หนาวอ่ะ
โอ้ยเจ็บ เนี่ย
ไหนเดี๋ยวเป่าให้กัน
อื้อหือ
เหม็นปะ
คุณกินซีฟู้ดมาหรือหรือหรือยัง
ยังไม่กินข้าวเลย
โอ้ยแต่ผมชอบกินนะ
ชอบอะไร
รสมะม่วง
อะไรอ๋อ
ซีฟู้ด
ซีฟู้ด
พี่ซีเขาเลย
ไม่คือคุณพูดถึงกับข้าวไงซีฟู้ดนี่เมื่อกี้ก็ชิมแล้วจริงๆอะเคยชิมก่อนหน้านี้แล้วก็เป็นทุเรียนกับ
อ่า
อ่าเขาเรียกมะม่วง
mango อ่า
เออแต่ส่วนตัวถ้าพูดจริงๆเราอะชอบ mango มาก
อ่ะ มาละ
ไหนคุณชอบรสอะไร
จริงๆอ่ะคือเจมอ่ะชอบ mango เพราะว่าปกติส่วนตัวเราไม่กินทุเรียนแต่ว่าพอได้ลองอ่ะคือแบบว่า
อ่า อ่า ครับ
คือมันไม่ใช่ทุเรียนที่เจมเคยกินไง
อ่า
แบบจะไม่มีความ
ทำไมอ่ะน้ำเสียงเป็นอย่างนี้เชียร์เชียร์ cheer up อยู่
อ๋อเชียร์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  เชียร์เชียร์นั่นแหละก็เลยแบบ
ครับผม
พอได้กินเงี้ยก็จะมีความแบบเค็มหวานมัน
อ่า
ใช่
เค็มนี่คือเค็มมือคุณหรือเปล่า
ไม่ให้เค็มจากแบบความเค็มๆจากทุทุเรียนไงเพราะว่านี่คือล้างมือแต่ถ้าเกิดจะกินให้อร่อย
เอ้ยทุเรียนมันเค็มเหรอ
มันแบบมีความเค็มๆมันๆไง
อ่าโอเคเข้าใจละ
ไม่งั้นแบบเขาจะมีแบบข้าวเหนียวทุเรียนอะไรนี้นี้เหรอ
ครับผมแต่นี่คือจะบอกว่าถ้าใครจะซื้อก็คือเสียใจด้วยนะครับเพราะมันหมดแล้ว
ใช่ครับผม
ใช่แต่ว่าจริงๆมันไม่หมดนะมีอย่างมีบางอย่างมันยังไม่หมดนะ
เออก็แบบ
ก็คือเสื้อโรเว่น
<laughs> เฮ้ยเอ้ย
เสื้อโรเว่นนะครับผมยังไม่หมดนะครับสามารถที่
เอ้ย
pre-order ได้นะครับผม
ซึ่งวันนี้เป็นวัน
วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับผม
ปิดรอบตอนกี่โมงครับ
ปิดรอบตอน ตอนเมื่อไหร่ก็ได้ที่ว่า
ก็ประมาณ
ก็คือเที่ยงคืนนะครับเออเที่ยงคืนครับผม
เออเที่ยงคืนใช่ครับ
แล้วแบ็คเดซี่อะครับ
ก็เวลาเดียวกันเลย <laughs> ใช่ครับเที่ยงคืนเหมือนกันเพราะว่ามีคนแบบเรียกร้องมาเยอะจริงๆอาจจะปิด
อ๋อเหรอเที่ยงคืนเหมือนกัน ใครใครเรียกร้องคนเรียกร้องใครใครใคร
ไม่แบบ คุณลูกค้าหลายๆคนใช่
อ๋อคุณรัก ชื่ออะไรมั่งชื่ออะไรมั่งคุณรู้ปะ
โอ้เยอะนะ
เอาเยอะนะโอ้ย
เยอะนะ
ขายไม่ต้องซื้อกันละมั้งขายดิบขายดีขนาดนี้
<laughs> ไม่ก็คือแบบว่าคือเงินแบบบางบางคนอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกว่าแบบมีเงินเดือนออกช่วงประมาณวันที่แบบ
คือว่า ครับผม อ่า
สามสิบสามสิบเอ็ดแล้วบางบางคนก็เงินเดือนออกวันที่หนึ่ง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยไอ้ตอนแรกจะจะปิดออเดอร์วันที่สามสิบเอ็ด
ครับผม
ก็เลยแบบเลื่อนไปวันที่หนึ่งให้
อ่าเฮ้ยจริงๆพี่เนยเป็นคนชอบใส่หมวกมากเลยนะ
ใช่
ถ้าจะถ้าได้ใส่แบ็คเดซี่ ใบหนึ่งก็คงจะดี
เดี๋ยวให้สี่ใบเลย
เอ้ย
ให้เนแล้วก็ให้พี่นนท์แล้วก็ให้น้องเพนเพนเนใส่
เฮ้ยน้ำตาจะไหลไม่เป็นไร อ่ะคุณเอาไปขายเถอะ ขายดิบขายดี
คุณอย่ามองกล้องเดี๋ยวก็ชน
ผมยังไม่ได้มองกล้องเลยเมื่อกี้
เอาเหรอ ก็นั่นแหละครับผมก็
ไม่เราอ่านคอมเมนต์บ้างไหมอ่ะ
อ่านอ่านอ่าน
คุณเอาแต่คุยกับผมเนี่ย
กำลังไป <laughs> กำลังไปไหนคะคู่นี้กำลังไปทานข้าวครับทุกคนเพราะว่าเราว่างพอดีใช่เดี๋ยวไปทานข้าว
ผมว่างตลอดไม่ได้ว่างพอดี
มันจะไม่ขัดสักตอนจะได้ไหมอืมอืมอืมโอเคครับ I don't understand. Hi everyone, how are you today?
Yeah, I'm so good.
No, no, no. Yeah,
I'm happy.
I ask everyone, but I
Okay.
but I don't ask you.
I'm so happy, you know, because today. No, nothing. It's secret.
อะไรครับ เจมปวดหัวไหมอ๋อ เจมหายปวดหัวแล้วครับผม
เจมปวดหัวทำไมครับ
พี่ยูริอันอันอันยองเซโย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจมหล่อขนาดนี้มีแฟนยังคะ
มีแฟนยังครับ
แม่ไม่ให้มีครับผมแม่เออ
ใช่เหรอคนไหนอ่ะ
แม่ไม่มี
อยากไปสวัสดีแม่เจมส์จังเลย
สวัสดีครับแม่ โอ้ยแม่เขามาดูไลฟ์พอดี
จริงปะเนี่ย สวัสดีครับคุณแม่
เฮ้ยเกลียดเสียง
เมื่อไหร่ผมจะได้ไปกาฬสินธุ์
มาครับ
ธันวาไปไหนครับ ธันวาไปไหนอ่ะฟังไปไหนกัน
เจอ พี่ยูริบอกว่าเจอกันธันวา
อ๋อธันวา น่าจะงาน แต่เรายังไม่รู้เลยเนาะ นั่นแหละครับผม เจอกันครับผม
เดี๋ยวครับผมเดี๋ยวเจอกันนะครับ
เจอกันครับ
โอ้ยรถติดมาก เสียงหาย ตอนนี้เสียงเสียงเสียงมายังครับผม ตอนนี้เสียงมายังอาเจมถอดสายออกให้ ตอนนี้เสียงมายังครับ เนี่ยพอหันมาจุ๊บปุ๊บ เดี๋ยวก็ไปจุ๊บกับคันหน้าโอ้ย
ไม่จูบ
รู้จักเน็ตดีเซลไหม
ทำไมอ่ะเดเซล
เอารู้จักวินดีเซลเปล่าก็แบบเป็นเน็ตดีเซลไง เน็ตแก๊สโซฮอลเก้าเก้า
แฮเออแก๊สโซฮอล์อะไรวะ
แก๊สโซฮอลเก้าห้า เต็มถังไหมครับ
เดี๋ยวถามสิครับ
โอ้ย
ไม่จะได้ไม่ต้องเติมหลายรอบ
อ๋อไม่ต้องเติมหลายรอบ
เพราะขับกรุงเทพกรีฑาไปลาดพร้าวก็ไกลอยู่เด้อ
เอาแล้วไหนคุณบอกโอ้ย ที่ลาดพร้าวก็แค่หน้าปากซอย
แค่หน้าปากซอย ถ้าตอนดึกคุณหิวโทรมา
จริง
ไปกินทรงอย่างเงี้ย
ได้ เอ้ย ไปกินทรง กินแสงชัย
หิวอ่ะโอ้ยแสงชัยคุณจะมาเหรอไกลนะ
กินต้มบวย คุณชอบกินต้มบวย คุณเป็นคนพาผมกินต้มบวยคนแรกเลย
ไม่อยากกินอะไรแล้วว่าตอนนี้อยากกินต้มข่าไก่
ต้มข่าไก่ก็ ไปกินต้มเออไปกินต้มข่าไก่ที่ อาร์ ซี เอ เดี๋ยวที่เราไปกินด้วยกัน
อ๋ออ๋ออยากพูดถึงเลย
น้ำมันลงสองบาทนะเนท
เติมให้หน่อยดีค่ะ
มีคน
ถึงเจมไปถึงเจมอ่ะ อ่าไม่รู้
ลงสองบาท สวัสดีครับ แต่ว่า โอ้ยแต่
อืม
ทำอะไรนะ
อ้าวไม่ขยะอยู่ใน
เห็นล้วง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 
ไม่ได้ล้วงอะไรล้วงขยะเมื่อกี้มันในนี่ล้วงขยะมันทิ้ง
อ๋อล้วงขยะตกตก ก็ตกใจ
ผมจะไปล้วงอะไรล่ะ เจมคุณนี่นะ
เจล you so beautiful thank you ขอบคุณครับผม
Thank you so much.
มีอะไรอยากอัปเดตไหมช่วงช่วงนี้มีอะไรอยากอัปเดตปะ
อัปเดตนะครับฝากด้วยนะครับอย่างนี้กันนนท์นะครับ
ใช่ครับผมก็
ตอนนี้ก็เราก็เริ่มอ่านบทกันแล้วครับผม
ใช่ก็เมื่อเช้านี้ก็อ่านบทก็รีทูอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับผมแต่ว่าวันตอนเช้าคือ เราเหมือนเข้าทำงานจริงๆนะครับผมทุกคนต้องมาตรงเวลา
ใช่
ใช่ครับผมแต่วันนี้พวกเราก็ไม่สายกัน
ใช่
เย้
แต่แต่ไม่แต่ว่าไอ้เมื่อเช้านี้ที่เจมมาแต่ว่าเจมนั่งแท็กซี่มา
อ่า
แล้วรถรถติดมาก
แล้วเจมส์ไม่นั่งวินมา
แบบ เราก็เลยแบบเปลี่ยนมานั่งวินแทน
เฮ้ยเดี๋ยวครั้งหน้าพี่ในขับมอเตอร์ไซค์ดีกว่า จะได้ไปรับเจมส์
เนี่ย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 ทุกคนดูเนี่ยครับ
แต่แม่ไม่ให้ขับอะดิ
ไม่พอแม่บอกว่าแบบเออ
แม่บอกว่าอันตรายไงเพราะว่าคือด้วยความที่มอเตอร์ไซค์มันเรามันหุ้ม หุ้มมอเตอร์ไซค์ get ป่ะแต่ว่า
เหล็กหุ้มเนื้อเอ้ยเนื้อหุ้มเหล็กเออพูดผิด
เออใช่เนื้อหุ้มเหล็ก แต่ถ้ารถอะเราอะ เราก็แบบมันมันปลอดภัยกว่าไงแต่จริงๆอยากขับนะอยากขับแบบที่มันเป็นแบบ เออแบบเท่ๆ
ขับโกคาร์ทเหรอ
ไม่ใช่ ขับโกคาร์ทจะถึงไหมล่ะลาดพร้าวอ่ะ
ไปไหนกันไปทานข้าวครับผมจะเริ่มถ่ายเมื่อไหร่จริงๆก็เดือนนี้แหละครับผม
เดี๋ยวนี้ครับเดือนนี้แน่นเลยครับผมถ้าพวกผมไม่มีงานก็ฝาก
แน่นมาก อยากให้พี่เนทกับพี่เจมไปออกรายการถ้าโลกนี้ไม่มี จี พี เอส จริงๆคือได้เลยครับผมก็
ติดต่อมาได้ครับ
ติดต่อมาได้ครับเพราะนี่ก็อยากไปเหมือนกัน
ฮัลโหลครับ
เพราะว่าพี่เนทเป็นคนที่แบบไม่ดู
นี่ไหม
จี พี เอสก็ได้นะจริงๆ
ครับผม ใช่แล้วครับผมได้เลยตรงนั้นก็ได้
เสียหายอีกแล้วเหรอ
นี่เนี่ยอาจจะ เดี๋ยวจอด เป็นเพื่อนก็ได้พี่
อืม โอเค ได้แล้วครับไม่เมื่อกี้พี่เนทคุยโทรศัพท์อยู่ครับก็เลยแบบกดปิดเสียง เอ๊ะเขาไม่ทัน
ไม่ใช่จ้าเราตรงไปได้จ้า
<laughs> อ๋อ
นี่ถิ่นใครไม่รู้ หนาวจังเลยอ่ะหนาว
เสียงหาย ใส่เสื้อหนาขนาดนี้หนาวโอ๊ยเจ็บไหมเนี่ยเจ็บอีกแล้ว
นี่คือเจ็บเล่นถ้าเจ็บจริงไม่ใช่แบบนี้ ถ้าเจ็บจริงคุณไม่ใช่แบบนี้นะ
ถ้าเจ็บจริงก็คือ จะเก็บไว้เป็น
โอ้ยอยากพูดบทเลยอะ
เก็บไว้เป็นความแค้น
เก็บไว้เป็นความลับ
Where is ชูชู
ชูชู
ชูชูตกกระป๋องนะครับทุกคนชูชูแบบจะพี่เนี่ยจะมีแมวงอกมาประมาณสองสามตัว
ชื่อนี่ไง
ไม่
เชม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 
เนี่ยตอนล่าสุดก็ไปวัดมาก็แบบได้แมวตัวหนึ่งมาแล้วก็เดี๋ยวเราซื้อแมวมาอีกตัวหนึ่ง
ไม่ ไม่ไม่ไม่ชูชูไม่ตกกระป๋องแต่ว่าที่เนทจะหาเพิ่มเพราะเหมือนกับหนึ่งคือเนทอยากคือเนทอยากเลี้ยงอยู่แล้วเพิ่มอยู่แล้วเพราะว่าเนทกลัวชูชูเหงาด้วยครับแล้วทีเนี้ยเราก็ไปได้ตัวหนึ่งมาแต่ยังขออุบไปก่อนนะครับผมแต่ว่าได้มาแล้วแหละรอเขาแบบเอามาให้ที่บ้าน
เรียบร้อยชูชูต่อจากนี้เธอก็จะ ไม่เป็นลูกรักของพี่เนทอีกแล้ว
ไม่รู้รักแต่ว่า แต่คนพิเศษก็มีแค่คนเดียวเลย
ไม่ไม่อันนี้คือพูดหมายถึงแมวไงที่พูดถึงแมว
อืมอืมอ่ะเราเราไม่ไม่เอา
ไม่พูดถึงแมวไม่พูดถึงแมวเป็นสฟิงค์ทั้งหมดเออจริงๆอยากให้พี่เนทเลี้ยงสฟิงค์มาก
อ๋อถ้าจะฟิงแล้วเจมมาช่วยพี่เนทเลี้ยงบ้างล่ะ
ไอตัวที่เจมส่งให้พี่พี่ดูอะ
อืม
เจมว่า
แต่แต่เจเจมส่งมาเจมว่าเขามาขำเหอะ
เจมว่าพี่โอ้ยเจมชอบอะจริงๆเจมไม่แพ้ด้วย
จริงเปล่า
Yes sir
แม่ครับซื้อสปริงไอ้
สปริงสปริงเอามาใส่เตียงเหรอหรืออะไร
สปริงหน่อยครับ
โอโอเคครับทุกคนงั้นเดี๋ยวเจมกับพี่ไนท์ขอลงไลฟ์ก่อนนะครับป่ะพี่เนทลา
ไปแล้ว บ๊ายบายครับผม
สวัสดีครับ
ราตรีสวัสดิ์ครับ
ถึงว่าม้าจะมาก่อนแต่ก็แพ้ลาเพราะว่าลาก่อนครับบ๊ายบาย
เออ งงอยู่นะเนี่ยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยคืออย่างเงี้ยครับ
โอ้ยหน้าหน้าแบบลอยมากใช่ไหม
เฮ้ย
ดูดี
เฮ้ย
ดูดี ลองไหมลองไหม
เออเหรอผมครับผม
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย